ค่ะก็วันนี้นะคะพวกเราพรรคประชาชนจะมายื่นหนังสือให้กับสรรพากรแล้วเดี๋ยวก็จะไปต่อที่ปปชนะคะเนื่องจากกรณีข่าวที่มีการพบเงิน สิบสอง ล้านนะคะซึ่งจากจากที่เป็นข่าวทุกคนน่าจะได้ติดตามอยู่แล้วว่าคุณทวีวัฒน์นะคะเส้งแก้วซึ่งเป็นที่ปรึกษาของกรรมการกสทช.วันนี้สิ่งที่เราอยากจะตรวจสอบให้ให้สังคมได้ให้ความกระจ่างไม่ใช่ว่าเงินนั้นเป็นของใครแต่ว่าเงินนั้นมีที่มาอย่างไรนะคะวันนี้สิ่งที่เราอยากจะสื่อสารกับสังคมคือคุณทวีวัฒน์ไม่ใช่บุคคลทั่วไปธรรมดาที่ที่พบเงินแล้วก็จบไปเพราะว่าคุณทวีวัฒน์เป็นที่ปรึกษาของกรรมการกสทช.และนั่งอยู่ในอนุกรรมการของกสทช.ถ้าทุกคนไปดูนะคะในรายละเอียดของอนุกรรมการทั้งห้าคณะที่คุณทวีวัฒน์นั่งอยู่เนี่ยล้วนเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมหาศาลและเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของชาติจำนวนเยอะมากนะคะที่ผ่านมาก็ได้มีการอยู่ในอนุกรรมการควบรวม ทู และ ดี แท็ก ด้วยเราได้มีการเปิดเอกสารไปบางส่วนแล้วนะคะว่าในการประชุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคุณทวีวัฒน์เป็นเสียงข้างน้อยนะคะที่ยืนยันว่ากสทช.ไม่มีสิทธิ์อนุญาตและไม่อนุญาตให้มีการควบรวมของสองธุรกิจนี้มีอำนาจเพียงรับทราบเท่านั้นนะคะซึ่งพฤติกรรมในอดีตที่ผ่านมามันสามารถที่จะฟ้องได้ในบางอย่างและสามารถตั้งข้อสังเกตได้ว่าวันนี้เงิน สิบสอง ล้านที่พบพร้อมกับจดหมายที่ ของกสทช.ที่เขียนชื่อชัดเจนนะคะว่านายทวีวัฒน์เส้งแก้วเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไรมีที่มาอย่างไรนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้สังคมตระหนักร่วมกันวันนี้คุณทวีวัฒน์คือพนักงานของรัฐนะคะที่รับเงินเดือนและมีรายได้ประจำจากกสทช.มีอภิสิทธิ์มีเอ่อเขาเรียกอะไรมีอภิสิทธิ์เยอะแยะมากมายนะคะในการเดินทางไปต่างประเทศหรืออภิสิทธิ์มากมายที่ใช้ภาษีประชาชนวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะในนามของพรรคประชาชนจึงอยากจะตรวจสอบคุณทวีวัฒน์ซึ่งอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆไปสู่การ คอร์รัปชันใหญ่หรือว่าเป็นจุด ใหญ่กับสังคมนี้ที่สังคมจะเป็นต้องตรวจสอบต่อไปค่ะ
ค่ะก็ วันนี้นะคะสังคมเห็นแล้วเนาะว่ามีประเด็นเงินสิบสองล้านนะคะแล้วดิฉันก็เชื่อว่าสังคมเนี่ยตั้งคำถามหลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องขำขันเนาะที่ที่เขากล้าที่จะออกมาพูดว่าเขาแค่ลืมเอาไว้หรือว่าจะอ้างท่อน้ำแตกอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคนประเทศนี้ก็ไม่ไม่ได้กินหญ้านะคะทุกคนทุกคนทานข้าวแล้วดิฉันก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีวิจารณญาณมากพอที่ที่จะที่จะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ปล่อยผ่านไปแล้วก็คือสุดท้ายเป็นเรื่องตลกขำขันกันไปอยากให้มีการตรวจสอบนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าปปช.มีการดำเนินการแล้วแต่ว่าพวกเราก็จะส่งหนังสือเพื่อขอย้ำอีกครั้งว่าเอ่อเราสามคนจะติดตามนะคะเรื่องนี้อย่างกัดไม่ปล่อยแน่นอนแล้วก็วันนี้เรามายื่นที่สรรพากรนะคะเพราะว่าเอ่อเข้าใจว่านะคะหนึ่งเนี่ยเงินจำนวนนี้ไม่ได้ถูกยื่นบัญชีทรัพย์สินของภรรยาของคุณเอ่อทวีวัฒน์นะคะแล้วก็ ตัวคุณทวีวัฒน์เองเนี่ยยื่นยื่นเอ่อยื่นเงินกับสรรพากรเนี่ยแค่รายได้แค่ปีละหนึ่งล้านบาทเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเงินสิบสองล้านบาทอันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นประเด็นใหญ่นะคะเส้นทางการเงินมายังไงใครให้มาได้มาจากอาชีพทนายจริงหรือเปล่าหรือว่าได้มาจากผลประโยชน์อื่นใดนะคะดิฉันคิดว่าสรรพากรก็ควรที่จะมีบทบาทที่เข้ามาตรวจสอบจำนวนเงินตรงนี้นะคะเพราะว่าคนทำงานเนี่ยคือเขารู้กันทั่วค่ะว่าแค่จริงๆเนี่ยแค่แค่ดูเลขธนบัตรเนี่ยถ้ามันเรียงกันเนี่ยก็รู้รู้แล้วว่ามันจะออกมาล็อตไหนออกมาปีไหนนะคะก็อยากให้ธนาคารนะคะเอ่อที่ คือเราทราบกันเป็นเป็นที่ทราบกันนะเนาะว่า เงินทั้งหมดเนี่ยออกมาจากธนาคารกสิกรนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกสิกรอาจจะยังไม่ได้เอ่อเข้ามาตรวจสอบนะคะก็ก็อยากให้วันนี้นะคะเป็นวันทำการแล้วก็เร่งเร่งมือในการตรวจสอบนิดนึงแล้ววันนี้เราก็สามคนค่ะมายื่นที่สรรพากรก็อยากให้สรรพากรนะคะช่วยเอ่อเข้ามาดูเงินตรงนี้ด้วยแล้วก็อาจจะมีไปยื่นที่กสทช.ค่ะ ซึ่งบอกตรงๆว่าไอ้ที่เราจะไปยื่นกสทช.เนี่ยคือไม่ได้คาดหวังหรอกนะคะว่ากสทช.เนี่ยจะดำเนินการอะไรแต่ว่าถ้ากสทช.จะเฉยเมยกับเรื่องนี้ทั้งๆที่คนคนนี้เป็นพนักงานของกสทช.ดิฉันก็คิดว่ามันจะหน้าด้านไปสักนิดหนึ่งนะคะเราก็อาจจะต้องไปยื่นหนังสือนะคะเพื่อเพื่อเป็นการกระทุ้งให้กสทช.ทั้งตัวบอร์ดประธานเองเนี่ยแล้วก็ตัวสำนักงานเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วต้องบอกว่าเคสนี้นะคะเงินสิบสองล้านดิฉันคิดว่ามันพอๆกับตึกสตงถล่มเลย มันคือเคสที่ฝีแตกแล้วค่ะมันคือเคสที่เรียกว่าสะท้อนภาพรวมของความเละเทะในกสทช.ถ้าทุกคนนะคะเห็นก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรื่องการตั้งแต่เรื่องการควบรวมตั้งแต่เรื่องเอ่อคุณสมบัติของประธานที่โอ้คือชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะคะว่าขาดคุณสมบัติไม่สามารถจะนั่งเป็นประธานอยู่ได้แล้วแม้แต่วันเดียวแต่ก็ยังไม่มีใครทำอะไรดิฉันงงมากว่าเราปล่อยให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องเอ่อรักษาการเลขาเองที่สุดท้ายเนี่ยมันเป็นการเอื้อประโยชน์กันเองเกาหลังกันเองหรือเปล่าแต่งตั้งตำแหน่งกันเองหรือเปล่านะคะนี่คือฝีก้อนแรกที่แตกออกมาแล้วดิฉันคิดว่าเอ่อพวกเราสามคนนะคะก็จะมาจี้ให้หนองมันทะลักออกมานะคะแล้วก็จะขุดคุยต่อกันแน่นอนเรื่องนี้
เพิ่มเติมนิดนึงนะคะวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากว่าสังคมประชาชนจะจับตาแล้วดิฉันคิดว่าคนที่จะมีบทบาทสำคัญที่สุดก็จะเป็นหน่วยงานอย่างสรรพากรอย่างปปชนะคะอย่าปล่อยให้ประชาชนเรียกร้องตะโกนกันอยู่เฉพาะภาคประชาชนวันนี้หน่วยงานเองต้องเข้ามาร่วมแล้วก็ช่วยกันตรวจสอบสังคมประเทศไทยวันนี้มันสะกิดตรงไหนก็เจอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหน่วยงานยังเฉยเมยนิ่งดูดายฉันว่าอันเนี้ยประชาชนจะจับจ้องมาที่พวกคุณเหมือนกัน
อืม อืม
สุดท้ายค่ะในในประเด็นที่เเราได้ตั้งคำถามไปตั้งแต่เริ่มมีการพบกล่องเงินสดนะคะก็คือในบทบาทของผู้ที่มีความเกี่ยวข้องที่ทำหน้าที่ปฏิบัติงานในฐานะอนุกรรมการที่มีบทบาทสำคัญอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวไปเนี่ยมีทั้งอำนาจในการตัดสินใจอำนาจในการเข้าถึงการตัดสินใจที่สำคัญสำคัญซึ่งกระทบต่อมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศนี้มหาศาลนะคะอย่างการควบรวม True ดี แทค หลักแสนล้านอย่างการดู โครงการยูโซที่ขยายโครงข่ายไปทั่วประเทศก็เป็นหลักหมื่นล้านและในกรณีที่จะเกิดขึ้นล่าสุดโอกาสและความเป็นไปได้ที่เราตั้งคำถามก็คือกล่องเงินนี้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับการประมูลคลื่นที่จะเกิดขึ้นในสิ้นเดือนนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนหรือไม่หน้าที่ของกสทช.เองก็จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ความโปร่งใสให้เกิดขึ้นค่ะเพราะว่านอกจากกล่องเงินนี้ที่ต้องตอบคำถามให้ได้ซึ่งก็รอกระบวนการการตรวจสอบกระบวนการยุติธรรมของจากทั้งตำรวจเองของจากหน่วยงานต่างๆที่เราจะไปยื่นหนังสือให้แล้วเนี่ยเราก็มีคำถามต่อราคาการตั้งต้นของการประมูลคลื่นที่มีมูลค่าที่พวกเรากำลังใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันซึ่งกสทช.นำออกมาประมูลสี่ย่านหลักด้วยกันแต่มีผู้เข้าร่วมประมูลเพียงสองเจ้าใหญ่สองรายใหญ่เท่านั้นเราก็สามารถคาดการณ์กันได้เลยว่าราคาตั้งต้นเนี่ยอาจจะจบที่ราคานี้ที่เป็นราคาประมูลได้ซึ่งมาดูที่ตัวเลขแล้วเนี่ยเราเห็นว่าราคาอาจจะต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นยกตัวอย่างคลื่น สองพันหนึ่ง อะนะคะที่ปัจจุบัน เอ เอส เช่าใช้กับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติอยู่เนี่ยเขามีความสามารถที่จะจ่ายถึงหลัก หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านแต่ราคาตั้งต้นต่อชุดที่กสทช.เปิดมาเพื่อให้ประมูลปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าเพียง สี่พันห้าร้อย ล้านเท่านั้น และในคลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ตอนนี้ตั้งราคาตั้งต้นมาที่ สองพันห้าร้อย ล้านซึ่งตอนนี้ ดี แท็ก True ดี แท็ก นะคะยินดีที่จะจ่ายอยู่ที่ราคา เจ็ดพัน กว่าล้านซึ่งต่ำกว่าราคาที่เขาจ่ายอยู่ปัจจุบันถึงสามเท่าเรากำลังตั้งคำถามว่าราคานี้ชอบธรรมหรือไม่มีที่มาอย่างไรซึ่งกสทช.เองยังไม่เคยออกมาตอบต่อสาธารณชนอย่างชัดเจนและสามารถทำให้เราสิ้นสงสัยได้ว่าเหตุใดจึงเป็นราคานี้และหากราคาต้นทุนต่ำแบบนี้โอกาสที่มันจะจบที่ราคานี้มันเป็นไปได้สูงมากๆเพราะมันไม่มีการแข่งขันจริง อะไรเป็นหลักประกันให้กับพี่น้องประชาชนว่าจะสามารถได้รับการบริการทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มั่นคงแล้วก็เป็นธรรมตามบทบาทของกสทช.ที่มีหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่ให้เกิดการแข่งขันที่เสรีและเป็นธรรมสูงสุดเราก็จะติดตามเรื่องนี้ต่อไปค่ะว่าเงินกล่องนี้มีความเกี่ยวข้องมากน้อยอย่างไรมีความเกี่ยวข้องหรือไม่เป็นเงินสุจริตหรือไม่แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราในฐานะผู้แทนราษฎรที่ต้องปกป้องผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนค่ะ
ตอนนี้เราพอจะมีเบาะแสหรือว่าได้รับแจ้งอะไรเพิ่มเติมมาบ้างไหมครับ ในเรื่องของการอาจจะมีการทุจริตภายในองค์กร หรือว่าอาจจะมีการอ่าสร้างอะไรเกิดขึ้นภายในองค์กรกสทช
ยูโซ่ที่มันนั่น
จริงๆในอนุกรรมการนะคะทั้งห้าอนุกรรมการเนี่ยอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนติดตามอนุกรรมการที่สี่และห้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับกองทุนยูโซ่นะคะคือกองทุนกทปสที่บริหารเงินปีละ ห้าพัน ล้านบาทซึ่งล่าสุดดิฉันก็ได้หลักฐานมาพอสมควรนะคะว่าอาจจะมีการเกี่ยวข้องกันระหว่างในการฮั้วประมูล ตกลงกันในการให้ทุนของกองทุนนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวอาจจะขอรวบรวมข้อมูลอีกสักสักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะเปิดเผยให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบอย่างน้อยๆวันนี้อยากให้สื่อมวลชนนะคะได้รู้จักกับกองทุนยูโซ่แล้วก็อยากให้ประชาชนได้รับรู้ว่ากองทุนนี้มันเป็นกองทุนที่ลึกลับมากเป็นกระเป๋าเงินสำคัญมากๆของกสทช.
อืม อืม
โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการตรวจสอบอะไรและความน่าตลกคือ บอร์ดของประธานของกองทุนกทปสคือประธานของกสทช.นั่นเท่ากับว่าการตรวจสอบคุณไม่ต้องคาดหวังเลยนะคะว่าถ้าเกิดผิดพลาดที่กทปสกสทช.ใหญ่จะเป็นคนตรวจสอบเป็นไปไม่ได้เพราะว่าประธานคือคนเดียวกันและงบประมาณปีละ
อืม
ห้าพัน ล้านบาทคุณคิดว่ามันจะใช้กันยังไงนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะ ให้ให้สังคมได้เข้าใจกองทุนกทปสนี้นะคะคือกองทุนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงการประมูลงานเมื่อไหร่ก็ตามที่มีโครงการขนาดใหญ่ผ่านกองทุนกทปสไม่ต้องมีการประมูลงานก็เลือกจ้างได้แบบเฉพาะเจาะจงเลยโดยวิธีการให้ทุน
อืม
ไปผลิตนะคะนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเป็นในอนาคตขอรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแล้วก็จะเปิดเผยให้ทุกคนทราบต่อไปเพียงแต่วันนี้อยากให้ทุกคนนะคะตั้งข้อสังเกตกสทชเนี่ยจี้จุดไหนก็เจอนะคะที่ผ่านมาเราพยายามที่จะที่จะพูดเรื่องนี้กันมาบ่อยครั้งเพียงแต่ว่าอาจจะประชาชนเองอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวของเขาสักนิดนะคะวันนี้เราสามคนนะคะก็รวมทีมกันแล้วก็กะว่าจะทำให้ทุกคนได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วกสทช.ไม่ได้ต่างกับหน่วยงานอื่นกสทช.คือหน่วยงานที่ใช้ภาษีของพวกเราเหมือนกันและใช้กันอย่างเละเทะที่สุดนะคะและทราบว่าวันนี้นะคะที่สสรักชนกได้ติดตามคุณสมบัติของประธานกสทช.ไปดิฉันเองพอเกิดเรื่องก็พยายามจะติดต่อไปกับทางประธานกสทช.ก็ทราบว่าขณะนี้ดูงานอยู่ที่อเมริกานะคะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะคะท่านทำงานเมืองนอกยิ่งกว่าทำงานในสำนักงานซะอีกเรื่องเกิดขึ้นในสำนักงานเนี่ยปล่อยเบลอตลอดนะคะติดต่อกลับไปทีไรก็อยู่เมืองนอกนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่สังคมต้องตั้งคำถามสื่อมวลชนเองต้องฉายไฟไปที่สำนักงานกสทช.ได้แล้วค่ะ
อืม อืม
ในส่วนของอาทั้งสามท่านที่มายื่น ตรวจสอบของไอ้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย คำถามคือมาตรวจสอบเรื่องอะไรเอาให้ชัดๆหน่อยอะ
คือต้องบอกตรงๆนะคะว่าเงิน สิบสอง ล้านเนี่ยเอ่อพวกเราไม่ยืนยันข้อเท็จจริงเนาะว่ามันมาจากไหนแต่ว่าดิฉันคิดว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยอนุมานได้ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง
ไม่ ถามว่าให้ให้ ให้กรมสรรพากรเนี่ยเอ้ยเขาตรวจสอบเรื่องอะไร
ตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะ
กรณีของสิบสองล้าน
ใช่
ใช่ค่ะ
สิบสองล้านเนี่ยตอนนี้เป็นเป็นเงินของใคร
ฟังให้จบก่อนไหมคะ เป็นเงินคือเอาตอนนี้เนี่ยคือคุณทวีวัฒน์เนี่ยออกมาออกมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของเงินถูกไหมคะ
แต่ตำรวจเนี่ยยังไม่ได้ระบุว่าสตังค์เป็นของใคร
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะประเด็น
อะ
นั่นแหละค่ะประเด็นว่าตอนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยสตังค์สตังค์ตอนนี้ก็คือสตังค์เงินก็คือเงินซึ่งยังไม่มีเจ้าของคำถามก็คือจะให้สรรพากรเนี่ยตรวจสอบใคร
เขาเออเอางี้นะคะคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยื่นภาษีของคุณทวีรัตน์
คือต้องบอกว่าคุณทวีวัฒน์เป็นคนออกมายืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของเงินดังนั้นเราก็ต้องตรวจสอบคุณทวีวัฒน์ค่ะเส้นเงินของเขาว่าสิบสองล้านเนี่ยมันเป็นรายได้ที่เขาได้มาจริงๆหรือเปล่านะคะแล้วก็ขอตอบให้จบก่อนคือเราไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะคะว่าเงินนี้เนี่ยเออมาจากที่ไหนแต่ว่าเราตั้งข้อสงสัยว่าอาชีพของคุณทวีวัฒน์เนี่ยมันจะทำให้มีการเก็บเงินได้ถึงสิบสองล้านที่เป็นเงินสดจริงๆหรือไม่และเงินนี้นะคะเกี่ยวข้องอะไรกับผลประโยชน์ในกสทช.หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อสงสัยค่ะ
อำนาจของสรรพากรเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบไหมในเมื่อศาลตั้งต้นเนี่ย ไอ้สตังค์ตัวเนี้ยมันยังไม่รู้ว่าเป็นสตังค์ถูกหรือผิดเลยอำนาจสรรพากรมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบไหม
ก็เขายื่นบัญชีทรัพย์เอ่อยื่นสรรพากรเนี่ยปีละหนึ่งล้านบาทถ้าเขาอ้างว่าเงินนี้เป็นของเขาสิบสองล้านสรรพากรก็ต้องตรวจนะคะว่าเส้นเงินมันมาจากไหน
แต่ในส่วนของสิบสองล้านไม่มีการยื่นถามว่าอายุความเนี่ยในการที่จะตรวจสอบมันมีกันอยู่เนี่ยมันจะขาดอายุความไปแล้วหรือยัง
กี่วันเองอะ
เออตรงเนี้ย เพราะว่าสตังค์เนี่ยมันเบิกตั้งแต่ปีสักหก หกสามอายุความมันมีอยู่เนี่ยสรรพากรจะเข้าไปตรวจสอบจุดนี้ได้หรือเปล่า
เอาแบบนี้นะคะพวกเราวันนี้สามคนมาเนี่ยไม่ได้มาฟันธง
อืม
ว่าใครถูกใครผิดเพียงแต่วันนี้ก็ยืนยันชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเราต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่คุณพอจะมีอำนาจให้ความกระจ่างกับสังคมให้ได้และเงินวันนั้นมันไม่ใช่เงินลอยๆที่แบบใส่ถังเอาไปแล้วก็เป็นเงินสิบสองล้านแต่มันมีหนังสือภาษี
อืม
ที่การหักภาษีหน้าที่จ่ายซึ่งระบุชื่อของคุณทวีวัฒน์ดิฉันคิดว่าด้วยหลักฐานเนี้ยมันสามารถที่ถ้าจะทำจริงๆมันสามารถที่จะพอที่จะตรวจสอบกันได้แล้วและวันนี้สิ่งที่พี่ถามมันอาจจะเป็นหน้าที่ของตำรวจเป็นหน้าที่ของใครที่อาจจะต้องมาให้คำตอบนะคะว่าจะหมดอายุหรือไม่พวกเราเป็นแค่ผู้แทนราษฎรที่วันนี้ตั้งข้อสังเกตว่าเงินจำนวนนี้วันนี้ไม่ได้มาถามหาว่าเงินนี้เป็นของใครแต่ถามว่าเงินนี้มาอย่างไรเกี่ยวข้องอย่างไรกับหนังสือของกสทช.ที่แนบมากับเงินนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันให้สังคมได้ได้ไขคำตอบให้ได้ค่ะ
อืม
ก็เข้าใจฮะแต่ในส่วนของสรรพากรหน้าที่สรรพากรเนี่ยคือตรวจสอบภาษี
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยแต่คุณจะพูดบอกว่าเงินที่มาของเงินเป็นอย่างไรเนี่ยในสรรพากรจะไปตรวจสอบได้ไงว่าเงินมีที่มาที่ไปยังไง
คือเงินสิบสองล้านคุณทวีวัฒน์บอกว่าเป็นของคุณทวีวัฒน์ใช่ไหมคะดังนั้นเงินสิบสองล้านนี้เนี่ยเป็นเงินที่จำนวนที่เข้าเกณฑ์การจ่ายภาษีแล้วเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบค่ะว่ามีการจ่ายภาษีกับรายได้สิบสองล้านนี้หรือไม่นี่คือหน้าที่ของสรรพากรโดยตรงที่เรามาขอร้องว่าสรรพากรควรจะมีการตรวจสอบอันนี้และถ้ามันเริ่มต้น
อืม แล้วก็
step แรกได้ดิฉันคิดว่ามันสามารถที่จะแกะไปได้อะค่ะว่าเส้นทางเงินมันเป็นยังไงเราไม่ได้ยื่นแค่สรรพากรเดี๋ยวก็จะไปปปชด้วยหลายหน่วยงานมันคงจะต้องทำงานร่วมกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือสิ่งที่เราจะไปยื่นต่อวันนี้เนี่ยคือปปช ต้องย้ำว่าถ้าเงินนี้นะคะเป็นเป็นของคุณทวีวัฒน์อย่างที่เขากล่าวอ้างจริงๆเนี่ยคือมันจะส่งผลกระทบกับภรรยาของเขาที่เป็นผอ.ปปช.อยู่ด้วยเพราะว่าจากการยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยสามครั้งหลังสุดถ้าอ้างจากเอ่อสำนักข่าวเมเนเจอร์เนี่ยก็คือไม่มีเงินสิบสองล้านตรงนี้นะคะถ้าถ้าเอ่อถ้าถ้าเงินนี้เป็นของคุณทวีวัฒน์จริงๆอย่างที่กล่าวอ้างเนี่ยแน่นอนว่าเอ่อตรงนี้อาจจะทำให้คุณทวีวัฒน์หรือแม้กระทั่งตัวภรรยาเองมีปัญหาได้นะคะทั้งคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่ง
ตำแหน่งของภรรยาของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย เขาต้องตรวจสอบทรัพย์สินหรือไม่เพราะผ
ต้องตรวจ
อ.บางท่านเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องตรวจสอบทรัพย์สินตรงนี้ได้มีการตรวจสอบไหม
ต้องยื่นทรัพย์สินทุกๆสามปีค่ะ
ไม่ไม่ตำแหน่งของเขาอะ
ต้องยื่นทรัพย์สินทุกๆทุกๆสาม
ต้องยื่นค่ะ
ชัดเจนแล้วใช่ไหม
ปีค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนแล้วค่ะ
เขาอยู่ในตำแหน่งปฏิบัติการใช่ไหม
ค่ะ
ต้องต้องตรวจสอบชี้แจงทรัพย์สินใช่ไหม
ต้องตรวจสอบค่ะ
ต้องยื่นต้องยื่น
ทางทางปปชออกมาให้ให้ให้คำตอบแล้วนะคะว่าต้องยื่นคราวนี้ค่ะก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานต่อไปเราเป็นหน้าที่แค่ตัวกลางที่จะยื่นให้ตรวจสอบวันนี้เราไม่มีอำนาจอะไรแต่เราหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นเองค่ะวันนี้ที่มายื่นไม่ได้นอกเหนืออำนาจของสรรพากรหรือนอกเหนืออำนาจของปปชเลยเพียงเป็นเพียงตัวกลางที่วันนี้มาเคาะประตูละกันให้ท่านได้ลองตรวจสอบสิ่งนี้อย่างน้อยๆวันนี้ค่ะ
ผมเกรงว่าอย่างนี้ผมเกรงว่าในสิ่งวัตถุประสงค์ตั้งความตั้งใจจริงของพวกคุณเนี่ยถือว่าดีแต่เพียงแต่ว่าสรรพากรเขาจะปฏิเสธในการตรวจสอบเนื่องจากข้อมูลหรือหลักฐานต่างๆมันหลวมในการที่สรรพากรจะเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้
พูดแทนสรรพากรใช่ไหม
อ่าดิฉันคิดว่าอันนั้นถ้าสรรพากรปฏิเสธหรือคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับสรรพากรก็เป็นหน้าที่ของสรรพากรและที่เป็นหน่วยงานรัฐนะคะที่จะต้องตรวจที่ต้องตอบกับสังคมเราทำหน้าที่ของเราแล้วอย่างที่บอกอะค่ะวันนี้ว่าความโปร่งใสของประเทศนี้ความเดินไปข้างหน้าของประเทศนี้มันเกิดขึ้นจากคนกลุ่มเดียวไม่ได้ประชาชนเอ๊ะอย่างเดียวไม่ได้สสฝ่ายค้านเอ๊ะอย่างเดียวไม่ได้ต้องขอความร่วมมือกับหน่วยงานด้วย
อืม
ผมถึงได้บอกว่าเออ
นะคะแต่ถ้าหน่วยงานปฏิเสธก็ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่จะต้องตอบคำถาม
ผม เออผมถึงได้บอกว่าให้คุณชี้ชัดเลยว่าจะให้สรรพากรตรวจสอบภาษีของคุณผู้ถูกกล่าวหาถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ในเรื่องของสิบสองล้านอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่มันก็ต้องเป็นหลายหน่วยงานนะคะแล้วเราก็จะยื่นต่อไปในในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
อ่ะเพราะว่าตอนนี้สิบสองล้านยังไม่รู้ว่าเป็นเงินใคร เนื่องจาก
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ตำรวจละกัน
เออมันก็คนละหน่วยงานอ่ะเพราะฉะนั้นศาลตั้งต้นยังไม่รู้ว่าไอ้เงินสิบสองล้านเป็นของใครสรรพากรจะเข้าไปตรวจสอบไม่ได้
อ่าใช่ ถ้าถ้าคิดแบบนั้นน่าจะทำทำงานกันแบบราชการเกินไปดิฉันคิดว่าสรรพากรก็น่าจะต้องทำหน้าที่ของสรรพากรในการแงะตัวแรกแล้วก็ไปต่อจิ๊กซอว์กันต่อถ้าเกิดว่ารอมีใครเริ่มต้นจิ๊กซอว์มันก็เละเทะกันไปแบบนี้ค่ะ
ไม่งั้นสรรพากรมันก็มีสิทธิ์ที่ตรวจสอบใครก็ได้ที่ทั้งประเทศเลย
เอาใช่สิคะ
ว่า เออ
ก็ทุกคนต้องยื่นภาษี
เพราะว่าทุกคนที่ยื่นภาษี
ใช่ค่ะสรรพากรต้องมีสิทธิ์ตรวจสอบภาษีทุก
ไม่ก รณี
คือวันนี้เอาแบบนี้ถ้าพี่ถามแบบนั้นนะคะมันยิ่งไปไกลนะคะวันนี้เราเอาแค่นี้ว่าเงินสิบสองล้านมันเกินจำนวนที่คนมันต้องแจ้งภาษีอยู่แล้วคำถามคือคุณทวีวัฒน์เนี่ยไอคนที่ออกมายืนยันแม้ตำรวจจะไม่ฟันธงแต่เขาก็ยืนยันนอนยันมาสามวันนะคะว่ามันเป็นเงินของเขาวันนี้แค่สรรพากรเข้าไปดูว่าเงินสิบสองล้านนี้มีการแจ้งภาษีหรือไม่เท่านั้นพอนี่คือสิ่งที่เราคาดหวัง
คนในประเทศนี้ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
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 โอ้คนอื่นเลยไม่มีอารมณ์ถามต่อเลยเนาะอยากอยากตอบอีกเนี่ย
คนนี้เหรอคะ โอเคได้
อ๋อเก็บไม้ได้ก่อนได้ไหมเนี่ย เก็บไม้เก็บไม้ก่อนได้ไหมครับเนี่ย
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ